สวัสดีครับพบกับผมกับช่องรอยไถพัฒนานะครับผมมาถึง method สุดท้ายนะครับผม คือ method delete นะครับขออนุญาตกลับไปที่ root ก่อนนะครับกลับไปที่ root ก่อนนะครับ method delete นะครับส่ง ID มาเหมือนกัน ทุกท่านดูดีนะครับผม method delete ส่ง ID มาเหมือนกันนะครับ controller จะเขียนอย่างไร ตรงนี้นะครับผมอยากให้ทุกท่านเขียนเองนำหน้าผมไปก่อนเลยนำหน้าผมไปเลยนะครับลองนึกดูนะครับลองดูจากตัวอย่างที่ผ่านมานะครับผมลองดูเอ๊ะ มี ID มาแล้วเราจะค้นหาแล้วเราก็จะลบ ทำอย่างไรนะครับทำอย่างไรผมจะพิมพ์เงียบๆนะครับทุกท่านลองพิมพ์ดูนะครับ ผมจะพิมพ์แบบเงียบๆนะครับผม ทุกท่านก๊อปได้เลยนะก๊อปได้เลย ได้ไหมครับได้ไหมครับ ถ้ายังไม่ได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูเฉลยกันนะครับผม ก็ประกาศตัวแปร รับก่อนก็ได้นะครับรับพารามิเตอร์นี้ก่อนก็ได้นะครับจริงๆใช้แบบนี้ก็ได้นะครับแต่มันยาวไปนะครับยาวไปนะครับผม param id เหมือนเดิมนะครับเราจะใช้ param id ในการค้นหาแล้วก็ลบ นะครับผม ประกาศตัวแปรมาเลยนะครับก็ con นะครับผม ตั้งตัวแปรง่ายๆว่า delete product await ผมใบ้ method ให้ละกันนะครับผมเราก็จะใช้ product ก็คือ Model ใช่ไหมครับพร้อมกับไฟล์ one and delete นะครับ ใส่อะไรต่อนะครับผมให้เวลาทุกท่าน ลองพยายามนึกดูครับเอ๊ะเราจะดูยังไงว่าเขาต้องการพารามิเตอร์อะไรบ้าง เอ๊ะเอามาชี้ขึ้นไหมเอามาชี้ขึ้นไหมนะครับเอ๊ะดูอย่างไรเขาต้องการ ID หรือเปล่าแน่ผมขออนุญาตดื่มกาแฟรอครับ โอเค ค้นหาอะไรก่อนเลย ค้นหา by ID ถูกไหมครับ เราก็ค้นหา เราก็ใส่ปีกา ค้นหาอะไร ด้วยอะไร แค่นี้เลยนะครับ เขาไม่ต้องการข้อมูลอะไรเข้าไปอัปเดต ไม่ต้องการเพิ่มข้อมูลอะไรถูกไหมครับ เขาต้องการแค่ ID ก็เปรียบเสมือน read เปรียบเสมือน read นะครับ อย่าลืม exec ตรงนี้ด้วยนะ execute นี้ด้วยนะครับ ตรงนี้มันตกผมขออนุญาต enter ลงมา ขออนุญาต enter ลงมา โอเค แล้วเราก็ let send ไปบอกหน้าบ้านนะครับผม delete success นะครับโอเค ใช้งานได้ไหมนะครับ ใช้งานได้ไหมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผม โอเค เดี๋ยวอันนี้ผมไม่ลบหรอกเนาะอันนี้ผมไม่ลบ ผมไปลบอันอื่นแล้วกัน เดี๋ยวผมเริ่มจาก method get แล้วกันนะครับ ผมเริ่มจากดูข้อมูลทั้งหมดก่อนเราจะลบอะไรดี นะครับ เราก็ลบ id ตรงนี้ออกไป เปลี่ยน method เป็น get นะครับผม send ไป อันแรกเนี่ยไม่มีชื่อไม่มีอะไรเนี่ย เราอยากจะลบอันนี้ อยากจะลบอันนี้ เราก็เอาชื่อเข้ามา มาใส่ด้านบน เปลี่ยนเป็น method delete นะครับผม ลองกด send ไป delete success delete success นะครับ เดี๋ยวเราเปิดเป็นแท็บใหม่ดีกว่าเนาะ แท็บนี้ดีกว่าเนาะ เอาไว้ get ดูนะครับอ๋อเรามีอยู่แล้วนะครับ กด send ดู หายไปแล้วนะครับ จะรู้ได้ยังไง เอา แก้ไขก่อนดีกว่า อยากจะแก้ไขทำยังไงนะ เอา ID มา เอา ID นี้มานะครับผม กลับไปที่แท็บแรกนะครับผม อยากจะแก้ไข ผมก็เปลี่ยน URL ตัวนี้เป็น ID ของข้อมูลที่ผมต้องการแก้ไขถูกไหมครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็น put นะครับผม ไปที่ body อันนี้เป็นการเราทบทวน EP ที่แล้วเราทบทวน EP ที่แล้ว อะไรก็ไม่รู้นะครับ มัวๆไปหมด send ไปปุ๊บ ผมขอกด list ดูอีกรอบ มาที่แท็บmethod get นะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับโอ้อยู่ record แรกเลยนะครับ อยู่ record แรกเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลบ record นี้นะครับ ผมก็ copy ID เข้ามา ปุ๊บ กลับมาที่แท็บแรก เปลี่ยน method เป็น delete เปลี่ยนไอ้ด้านบนปึ๊บอ๋อเขาเป็นตัวนี้อยู่แล้ว กด send delete success ลบได้จริงหรือเปล่า ไปอีกแท็บหนึ่ง กด get ดูนะครับ record แรกจะต้องหายไปนะครับผม send เรียบร้อยหายไป เดี๋ยวลบให้เหลือ record เดียวเลยดีกว่านะครับผม ลบ ลบ เห็นไหมครับ ปึ๊บ ลบ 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 เหลือกี่อัน เหลือ3 record อ๋อลบอีก ผมเอามาใส่ เขาลบให้ผมไหมเนี่ย เหลือ2 record อุ้ยเขาลบอยู่นะครับผม เหลือ2 record ผมจะลบ MSI ทิ้งไป ผมก็เอาชื่อเข้ามา ลบ get เหลือ record เดียว เดี๋ยวไปเช็คในฐานข้อมูลนะครับผม เหลือ record เดียว เป็นอย่างไรกันบ้างครับลบ ง่ายมากๆเลยนะครับผม เป็นอย่างไรกันบ้างครับในภาพรวมของการใช้ Express JS นะครับ เป็น framework ที่ครอบ NodeJS อีกทีหนึ่งนะครับทำให้เราเขียนง่ายเขียนสั้นขึ้นนะครับผม ง่ายมากๆเลยนะครับในการใช้งานติดต่อกับ MongoDB นะครับผมทำ CRUD นะครับ สำหรับ Backend Developer ทั้งหลายนะครับผมจริงๆเนี่ยก็หมดหน้าที่ในส่วนของ Backend เราแล้วถูกไหมครับ ต่อไปเราก็โยนอ๋อเราก็ไปบอก Front End Developer ว่าอ๋อคุณก็ส่งข้อมูลมาที่ Endpoint นี้สิ ส่งมา key นี้ value อะไรก็แล้วแต่คุณเนาะ ส่งมาชื่อนี้ key value นี้สร้างฟอร์มชื่อ name ชื่อ detail สิ ส่งมาเป็น JSON นะ ก็จะลงฐานข้อมูลคลุกเลยนะครับ เดี๋ยวเรา provide endpoint ให้อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ แต่ ผมไม่เคยทำงานแบบว่า แบ่งกันแบบแบ่งหน้าที่กันแบบนี้นะครับ เพราะว่าผมก็เขียนเองทั้งหมดทั้งหน้าบ้านและหลังบ้านนะครับ ก็เลยเห็นในภาพรวมมองเห็นในภาพรวมนะครับ ผมก็นำข้อมูลนำพวกนี้มาแบ่งปันกัน ถ้าผิดพลาดอย่างไรผมต้องขออภัยด้วยนะครับ ท่านใดที่มีข้อมูลอยากจะแนะนำอะไรผมสามารถแนะนำได้เลยนะครับ ผมก็ไม่ได้รู้ทั้งหมดนะครับ ผมก็เป็นการนำองค์ความรู้มาแบ่งปันกันนะครับ ไม่ได้มาสอนนะครับ แต่ผมมาสาธิตและแนะนำนะครับ ผมก็จะเน้นย้ำอยู่เสมอนะครับผม Workshop นี้ก็ จัดให้แล้วนะครับผม <laughs> จัดให้แล้วนะครับผมไม่รู้จะตอบโจทย์หรือเปล่านะครับผม ตั้งแต่ทำ Workshop นี้มายังไม่มีคนมาคอมเมนต์เลย <laughs> นะครับผมคอมเมนต์ตอบกลับผมได้เลยนะครับผมโอเคนะครับ เดี๋ยวผมทำสรุปนะครับใน Workshop นี้ก็จะจบแล้วนะครับ Workshop นี้นะครับผม ถ้าคลิปนี้หรือ Workshop นี้มีประโยชน์นะครับผมก็ฝากกดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ